ครับสวัสดีครับผมช่างชิดขอนแก่นครับอำเภอเปือยน้อยครับ
วันล็อกยี่แปดไป
จัดส่งอีกชุดหนึ่งครับ
ตัวนั้น
การยกชุดที่
จับมา
สองร้อยสามสิบครับ ชุดที่สองร้อยสามสิบ
สองโต
ก็ช่วงนี้ก็ออกต่อเนื่องครับรุ่นพิเศษครับ แขนบนถอดได้เวลาไถเวลา จะ ยกจะไถสำหรับ คันไหนที่ถอดบ่อยๆครับเพิ่มเงิน สองพัน ได้ ถอดได้ไปเลยครับ สะดวกสะดวกนะครับ แขน ต้องการถอดแขนบนชักสลักแค่ตัวเดียวลงได้เลยครับ โครงสร้าง แข็งแรงแน่นอนครับ ค้ำยันแข็งแรงครับตะแกรงเปิดได้ปกติเหมือนเดิมครับ control ใหม่กระบอกใหญ่ ครับ สายสองชั้นเหมือนเดิมครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามานะปงน้ำแปน จับยึดทั้งหมดครับไม่ได้เชื่อมครับ จับยึดตัวรถทั้งหมดครับไม่ได้มีการเชื่อมนะครับ แข็งแรงแน่นอน หน้าเป็นหนาๆครับ ด้านหน้าเจาะรูครับ เน้นเจาะครับด้านหน้าจะได้มีความแข็งแรงครับสำหรับรุ่นนี้เนาะครับ ครับมีหัว หัวอัดจระบีให้ครับ หูกระจกมีให้แขนจับ ขึ้นรถมีให้ครับ ครบทุกตัวใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับ ใครสนใจทักเข้ามาได้ครับ ช่างชิดขอนแก่นครับอำเภอเปือยน้อยครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม หก สอง เก้า เจ็ด หก ศูนย์ ครับผม ติดตามผลงานได้ทาง Facebook พิชิตคลินิกยนต์ครับ ลงไว้เยอะเลยสองร้อยกว่าชุดครับชุดนี้ก็เป็นสองร้อยสามสิบแล้วครับผม กำลังขึ้นอีกอย่างต่อเนื่องครับลูกค้าสั่งมาเยอะครับผม กำลังขึ้นต่อเนื่องใครสนใจก็ทักเข้ามาครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่ทางกาฬสินธุ์มาพ่อ
ครับกาฬสินธุ์
บ้านยังก็พ่อ
บ้านหัวขวา
บ้านหัวขวากาฬสินธุ์เนาะ อำเภอเมือง
อำเภอกำมะลาไสย
อ๋ออำเภอกำมะลาไสยครับใครสนใจเข้าไปดูผลงานได้ครับ บ้านหัวขวา
อำเภอกำมะลาไสย
อำเภอกำมะลาไสยครับใครสนใจเข้าไปดูไปดูผลงานได้ครับหรือจะมาดูที่ร้านก็ได้ไม่เอาไม่ว่ากันครับมาดูก่อนได้ครับ ครับผม ไม่เอาไม่ว่ากันมาดูผลงานก่อนได้ครับชอบแบบไหนสั่งได้ครับยกสูงยกต่ำกระบอกคู่กระบอกเดียว จัดให้ได้ครับตามงบครับผม ครับราคาเริ่มต้นหมื่นหกพันไอหมื่นแปดพันห้าร้อยบาทครับ หัวหมุนได้ปล่อยเองเหมือนเดิมครับ กระจุกเชือกไม่จำเป็นต้องไปใส่ control ครับของเรา แขนค้ำกระบอกไม่มีนะครับเพราะไม่โยกอยู่แล้วครับของเรา ของเราไม่โยกอยู่แล้วครับแขนค้ำ ตรงด้านหน้าไม่มีนะครับของเราไม่เคย ต้องใส่ครับบูท แน่นๆบูทใหญ่ๆครับผมไม่โยกแน่นอน ครับบูทเปลี่ยนได้ครับด้านบน ตัวหนึ่ง แปดสิบเก้าสิบบาทครับซื้อตาม ร้านทั่วไปได้เลยครับผม มีฝั่งละตัวครับ สนใจทักเข้ามาได้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปครับสำหรับท่านที่มีประโยชน์กับท่านครับผม วันนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ